ไปละ สมิงสว่างสมิงสว่าง
ถั่วให้ล้ม เออไม่เป็นไร
ใช่ This is V4EVE นะคะ ตอนนี้เราก็มาขี่จักรยาน and skateboard
Yeah สเก็ตบอร์ดไม่เห็นด้วยหันไปหาพัดเฉย
at here everyone happy birthday to you. พันอยากซ้อนไหม พันขี่เป็นไหมจักรยานอะ
เป็น
มาซ้อนหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวล้มไม่เอา
ไหนดูหน่อย
เจ็บก้นน่ะ What's up bro?
bro
What's up man? What's up bro? ตอนนี้เราก็เบลอเบลอจนติดเทรนด์นะฮะ
เบลออุ้ยคิ้วเข้มมาก
ไม่เกี่ยว
ฟิลเตอร์อะไรคะเนี่ยคิ้วเข้มมาก
คิ้วแบบ
มาหา
คิ้วเหมือนปิง
wow fantastic baby
สวัสดีครับ เอ้าไม่เห็น
เอา เดี๋ยวขี่ไปหาไฟ
ไม่เห็นไฟสักรอบเลยอ่ะ
เดี๋ยวขี่ เรากำลังแว้นไปหาไฟนะคะ แอนแน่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  อานาวี
ต้องไปเอาแว่นก่อน
What's up bro? อ๋อ Hi อ่ะไฟไฟไฟ
แกแดง
แน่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 
ไหนเฮ้ย มาแล้ว มาเล่นแล้ว
แน่
ค่อยถ่ายนะ
เฮามาไลฟ์ลิ้นซื่อๆเนาะเพราะว่าเฮาแบตเตอรี่สิเบิดก็ให้มันเบิดเลยซะ เฮาก็ขี่รถถีบดิน You know we Vans เด็ก Vans เข้ามากรึไฟเท่มากให้หน้าไม่เท่ตรงไหนหน้าก็ปั่นจักรยานก็เท่ดีออก
ขนาดขาข้างไหนซ้ายขวา ใช่แล้วก็พลิกเท้าด้านหน้า
เบอร์ก็คือ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ Hi for E Hello พูดสามภาษาในประโยชน์เดียวกัน เออจริง ออกแดดหน่อยเนาะ ช่วงนี้แบบ need วิตามิน A B C D อยู่กับทุกคนค่ะ อยู่เยอะแยะมากมาย ฝาก say hi to Punch ได้เลย เดี๋ยวเขาจะคีบทีไปหา ภาพเบลอร์จัง ตอนนี้ อือฮึ แฮนนาขโมยจักรยานใครมาขี่ไม่บอก รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองแต่เราจะปิดไลฟ์ค่ะเพราะว่าแบตเตอรี่ so low มากเลย โอ้ยพูดได้หลายภาษาเพราะว่าภาษาใหม่มันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีนะสำหรับแฮนนา อ๋อภาพค้างเพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดี อินเทอร์เน็ตคนดูไม่ดี เราจะไม่โทษอินเทอร์เน็ตเรารอบนี้ พันช์มีคน say hi
จริงเหรอ
Hello
Hi Hi ค่ะ
หนูชอบจักรยานพี่
พี่จะเอามิวแว่นนะ อยากเล่นเหรอ
ถึงภาพจะเบลอไม่เป็นไรแค่เธอน่ารักก็พอ Yeah you know ทุกคนดู story เรายัง เราเพิ่งโพสต์ไป <laughs> นี่ก็คือขี่จักรยานไม่มองทางนี่ทำได้ไงวะ ไม่กลัวล้มหรอ <laughs> ชินละ ฟู หนูไม่ชอบจักรยานหนูชอบพี่ชอบฉันก็จีบฉันสิ พันเป็นอะไร ดูคิ้วพันนะทุกคน
ได้ได้ได้อยู่ดีอยู่ดี
ดูคิ้วพันนะทุกคน
เฮ้ยทำไมคิดไม่แค่ขนาดนี้
เฟี้ยวไม่เฟี้ยวแต่ก็เท่าแฟนคุณเลี้ยว เออได้นะพี่แต่ว่าพี่ต้องเกาะด้านหลังเบาะหนูอะ มาพี่ จะพาพี่ตาออมแวนส์ นี่นะ พี่ต้องนั่งใช่ไหม ได้ไหม หนึ่งสองสาม
อู้ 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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ฉันเดินทางเดี๋ยวเพลงอะไรวะ เราจะปิดไลฟ์แล้วเนาะเพราะว่าแบตเตอรี่สิหมดเนาะเจ้า ให้หนูไปรับใช่ไหม มา <laughs> ยกล้อแป๊บ ได้ไหม Let's go baby Let's go มา ชี พี่ออมหายไปสเมนยา จริง เราจะมาดริฟกันนะคะหนึ่งสองสาม อันนี้โค้งมาแล้ว
กลับมาแล้ว
โค้งมา เออไหนแล้ว เออ ไป It's better อุ้ยตอนนี้มีลูกค้านะคะ เดินมา
มีลูกค้าหนึ่งคน
พี่วินไม่รับนะคะ พี่วินไม่รับ
โอเคโอเค
เรากำลังไปส่งพี่ออมนะคะหนึ่งสองสาม
แล้วมึงจะเลี้ยว แล้วมึงก็จะบอก
โค้ง อันนี้ไง แล้วก็กลับ
แล้วเดี๋ยวกูกลับไปแป๊บนึง มึงไม่
ลูกค้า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 
อ่ะไป
มา อึส ซัมโบซัมโบซัมโบ มาเรากำลังแวนส์ ว้าว drip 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 หนึ่งสองสาม แล้วมันก็โค้ง
อันนี้ก็แอค
มา
มีคนดิบใจกันอะ
หนึ่งสองสาม แต่รู้สึกว่าสเก็ตตัวนี้มันแบบ มันของดีอะ หมอ สปรูเว
ไปเร็วมาก
วี วี พี่ออมตามมา โอ้ มา
ว่ายน้ำอยู่
พี่ไมค์ขี่ไหมจักรยาน หนูอยากเข้าห้องน้ำ อ่ะพี่ขี่นะ ไปแล้วทุกคน